ได้ชมตัวอย่างกันไปแล้วนะฮะ น่าจะจุใจและถูกใจกันนะฮะสำหรับวันนี้ที่เราจะนำมาเสนอนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ เราขอเริ่มกันที่ข่าวของดาราคนนี้กันเลยดีกว่านะครับ หลายๆคนนี่จับตามองฮะ จะบอกว่าเป็นมหากาพย์ก็ได้นะครับ เพราะดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยังไม่จบกันดี ระหว่างสาวใหม่ดาวิกากับกระเทยเฮเลน ซึ่งล่าสุดมีกระแสว่าเฮเลนออกมาแฉว่าอักษรวอใช้เงินโบะหน้าเพื่อเอาใจเอสุภชัย และถึงแม้จะไม่ได้มีชื่ออักษรขึ้นต้นด้วยตัววอ แต่หลายๆคนก็คิดว่าเฮเลนนั้นพูดกระทบสาวใหม่นั่นเอง ซึ่งไม่ได้เจอกันในงาน fortieth Anniversary Celebration ที่พาร์คพารากอน ก็เลยต้องรีบถามเจ้าตัวว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
สนใจนะคะคุณยังมาได้ช้อปปิ้ง
ไม่ใช่หนู อันนี้ไม่ใช่หนู
วันนี้แน่นอน
อ๋ออันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับหนูอะค่ะขอไม่ไม่ไม่คอมเมนต์อะไร
ไหนนะคะเรามีในส่วนของมินิคอนเสิร์ตจากผู้ชาย
สักนิดเลย
อะไรที่เราทำอะไรทำให้เรามั่นใจว่าพี่เฮเลนไม่ได้พูดถึงเราแน่ๆอะใหม่
เสียงเพราะมากๆเลยคุณบีพีรพัฒน์นะคะที่จะมาร้องเพลงคุณเพลงเขาบ้างไหม
เพราะว่าหนูไม่ได้ทำหน้า
คุณสิอย่า
กลัวไหมว่า
อย่างเงี้ย
ให้
ไม่กลัวค่ะ
อ่า
อย่าให้ร้อง
ไม่กลัวเพราะว่า
อย่าให้ร้องเดี๋ยวไม่วาง
ให้
หวังว่าสัก
ใหม่
ให้คนนี้ร้อง
วันนะมันจะไม่มา
อ่
ให้คนนี้ร้อง
มาเชื่อมโยงกับหนู
า
อ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอีก
แล้วอะ
แสดงว่าทุกอย่างของแท้แม่ให้มา confirm
หนึ่งหนุ่มพิธีกรสุดหล่อของเรา
จ้ะ
ใช่ค่ะคุณพ่อด้วยค่ะ
ทักทายกันบ้างร้องเพลงพี่บีให้ฟังสักเพลงได้ไหมคะคุณ
เพราะหนูเป็นลูกครึ่งนะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับของพี่บีเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มี
อ่า
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับหนูเลย
เพื่อนๆหลาย ๆคนที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับ ก็ได้ตามมาเสียงกรี๊ดนะครับรับรองได้ว่าติดขอบเวทีอย่างแน่นอน
อ่า แน่นอนเสียงกรี๊ดดังๆไม่ต้องตกใจว่าเสียงใครที่ไหน
ไม่เซ็งอ่ะก็เจอพี่ทุกวันก็โอเค
สังเกตสีเสื้อได้
พี่เฮเลนมันก็ยังไม่จบเนาะใหม่
อ่ะนะคะ
นะคะ
หนูจบแล้วค่ะ
สำหรับใครที่บอกว่า
ค่ะ
รอดูคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
เรามีโอกาสได้คุยกันหลังไมค์หรือเคลียร์กันไหมครับ
นะคะก็สามารถที่จะเรียนเชิญด้านในได
ไม่ค่ะเขาเป็นเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะหนูหนูควรจะจบอะค่ะหนูคือ
้นะต่อตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าอยากจะเดินชมสินค้าก็
ค่ะ
หนูไม่ควรจะทำอะไรเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะหนูเป็นเด็กด้วยก็
สามารถเลือกชมได้จำหน่ายในราคาพิเศษ
เราเป็นเด็ก
ใช่
ด้วย
เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
และนอกจากนี้เรามีทั้งในส่วนของ
ค่ะ
Coffee Lounge นะคะที่จะให้ทุกท่านได้มาทดสอบทดลองชิม
ถ้าเราบริสุทธิ์ใจนะเรากล้าเจอ
รสชาติกาแฟ
จริงๆเขาอัพทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นประเด็นทุกวันเราไม่แบบติดต่อไปหาพี่เขาแบบเอออะไรยังไง
นะคะไม่ว่าจะเป็นดาวิดอฟนะคะหรือว่าจะเป็น X-Chang นะคะที่จะให้คุณได้ทดสอบลองชิมดูกันชอบรสชาติไหนชอบแบรนด์ใดก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ได้ในราคาที่ลดสุดพิเศษเลยก็ว่าได้
หนูว่ามันมันคงไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกับหนูซะทุกอย่างหรอกมั้งคะหนูว่าอืมมันน่าจะ ก็ ก็ไม่เกี่ยวกับหนูอะ
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วบอกไว้เลยว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นที่บอ
ไม่ว่าจะเขาพูดอะไรเราก็คือจบ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปตามดูว่าใคร
กว่า คุ้มสุดคุ้มเป็นสองเท่าเลยอยาก
ว้าว
จะพูดอะไรเรา
จะทราบว่าเป็นอะไรคะ
อินสตาแกรมเราก็มีแค่
ต้องบอกลูกค้านะ
อ่า
ของเราก็ตามแค่
ครับว่าวันนี้ภายในงานของเรานะครับ
คนที่เราตามแค่
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจในกับผลิตภัณฑ์พรีเมียมของเรานะครับช็อปในงานทั่วไปท่านจะได้แค่สองใบต้องบอกได้ว่า
นั้นเอง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงๆเหมือนเดิม
อ๋อ
วันนี้รับคูปองถึงสองเท่าเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า rate เราเนี่ยพี่ก้าวจะตั้งไว้เลยบอกว่า
คูณ คูณสองทันทีคุ้มมากๆเลยนะคะ
ถ้าเราทำให้งานเต็มที่ ในราคาเท่านี้เราก็
ค่ะระหว่างช่วงนี้นะคะขออนุญาตงดใช้เสียงสักครู่เดี๋ยวเราจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นแล้วก็คอนเสิร์ตจากพี่บีพีรพัฒน์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพิธีกรนะคะจำเป็นของเราเนี่ยสามท่าน
happy กับราคานี้ ถ้าเรายังทำ เรายังทำให้ลูกค้าไม่ คือยังไงอะ มาตรฐานเราถ้าเราทำได้มากกว่านี้ทำให้ลูกค้าพอใจมากกว่านี้เราค่อยขึ้นแต่ตอนนี้ ใหม่ทำได้เท่านี้ดังนั้น rate ก็เท่านี้
rate นะมันข่าวมาว่า rate ขยับขึ้นเป็น
งดเสียงสักครู่
เอาเป็นว่า
เท่าตัวเป็น
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอเจอกัน
หกหลักเลยไหม
อีกสักครู่
no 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ๊ยเดี๋ยวไม่มีคนจ้างเลย
ค่ะ
ยืนยันว่ายังเท่าเดิม
เท่าเดิมจ้ะเท่าเดิมค่ะ
ถึงไหมครับถึงถึงหกหลักเปล่าห เฉียดเฉียดเลยยังเฉียดนิด
หกหลักเหรอ มันมันแล้วแต่งานนะคะ อย่างเช่น งานละครงานหนังงานโฆษณางานมันแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ rate แล้วแต่คนด้วย
คนจะมองว่าหนังถึง สองร้อย ล้านเราอาจจะ up ค่าตัวขึ้นหนังยังไง
หนังขอให้ถึง สองร้อย ล้านค่ะ คือตอนนี้เรากำลังลุ้นอยู่ว่าจะถึงไหมในวันนี้นะคะ ถึงจะถึง สองร้อย ล้านยังไงใหม่ก็เป็นคนเดิมใหม่ก็เป็นใหม่ดาวิกาคนเดิมค่ะ
แต่ไม่การ up ตามหนังนะ
ยังค่ะยังไม่ up ไม่ up ตามหนังค่ะ แต่ก็อยากให้หนังได้ สองร้อย
สาวใหม่ออกตัวทันทีครับว่าไม่ขอคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเฮเลน เพราะไม่อยากมีปัญหาอะไรตามมาครับผม ยังคงถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆนะครับกับเรื่องราวความรักของสาวในตาคมคนนี้ พิงกี้สาวิกา ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนุ่มฮ่องกงรวมถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านเข้ามา แถมล่าสุดครับภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ที่เธอไปเป็นนางเอกให้ประเทศอินเดีย ก็มีคิวมาถ่ายทำในประเทศไทยซะด้วย ได้เจอเธอในงาน Fat Became Fit กับ Creatine Plus แบบนี้ต้องให้เธออัปเดตซะหน่อยแล้วว่าการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับ
ถามถึงเรื่องหนังนิดนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะ จะกลับไป
ถ่ายที่เมืองไทยเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายประมาณ ยี่สิบ กว่านี้ค่ะ ก็จะได้ถ่ายตามเนี่ยแหละค่ะ เห็นตามศูนย์การค้าตามแบบเมืองไทยทั่วทั่วทั่วประเทศนะคะ อย่างเช่นแบบเชียงใหม่ กาญจนบุรีอย่างเงี้ย location ที่ที่หนังอินเดียชอบถ่าย หลักๆ ก็น่าจะกรุงเทพค่ะ จะได้ก็ก็คงจะเห็นกี้ เพราะว่าเขาก็วางแผนว่าจะแบบถ่ายตามจุดที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเป็นแบบภาพแบบสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
จะยกกองกันมากี่คน
ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะ
ตอนนี้ถ่ายไปประมาณทั้งหมดกี่
ตอนนี้ประมาณสี่ห้าสิบสี่สิบห้าสิบใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนึงมันประมาณ สาม ชั่วโมงใช่ไหมคะ มันก็แบ่งส่วนแรกไปแล้ว ส่วนที่ สอง ก็คือยังไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยมันเป็นหนังแบบแนวยุคใหม่ไงหรือว่ายังต้องแบบวิ่งหลบต้นไม้อะไรกันยังอยู่คะ
ยังไม่ยุคใหม่ค่ะยุคใหม่แต่ว่าก็จะมีทุกเพลงอะค่ะอย่างในละครหนังกี้มันจะมีประมาณ หก เพลง หก เพลงมันจะมีเพลงตามแบบ village ตามหมู่บ้านที่เราแบบตอนก่อนที่เราจะมานิวยอร์กใช่ไหมคะก็จะมีก็จะมีตามแบบหมู่บ้านตามทุ่งนามีบ้างค่ะ แล้วก็จะมาแบบอยู่ในเมืองเลยจะมีแบบหลายแบบค่ะ
การถ่ายทำราบรื่นไม่มีปัญหาเรื่องอะไร
ราบรื่นค่ะ แล้วก็รู้สึกเอ่ออยากให้คนไทยได้เห็นในความในความมีกลิ่นอายที่มีเสน่ห์ของอินเดีย เป็นหนังที่สนุกค่ะดูแล้วก็มีความสุขเต้นตลอด
ถ่ายกันกี่วันนะคะ
ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
แล้วเราจะได้ดูในเมืองไทย
ได้ค่ะน่าจะได้ดูเพราะว่าคาดว่าเอ่อมาถ่ายเมืองไทยด้วย แล้วก็มันเป็นภาพภาพโปรโมทของเมืองไทยด้วยได้เห็นแบบสถานที่สวยๆแล้วก็คือจริง ๆ แล้วอุตสาหกรรมอย่างทางตอนใต้ของที่กี้บอก เมืองที่กี้อยู่เนี่ยไฮเดราบัดเนี่ยจำนวนของประชากรมันอย่างโรงหนังเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าโรงซึ่งมันมันเยอะมากอะค่ะแค่อุตสาหกรรมในในในเมืองเขาเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะมากแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นอย่างบ้านเราอะกี้เชื่อว่าเขาก็คงน่าจะเอามาฉายด้วยอะค่ะ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะคุณพี่ประมาณ
พี่ว่าน่าจะประมาณตามที่ plan เขาบอกน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคม
อย่างนี้จะต้องไปกลับไปที่โน่นเลยไหมคะหรือว่าอยู่ตรงนี้รอ
ใช่เราไปช่วยโปรโมทที่นู่นไหม
ช่วยค่ะต้องกลับไปเป็นงานเปิดตัวที่นู่นนะคะ
อ่ะอย่างนี้เดือนนี้ก็รับงานที่นี่ได้
รับรับงานก็ก็รับไปเรื่อยๆอะค่ะใช่
ต้องกลับไปอีกเมื่อไหร่นะคะ
กลับไปตอนโปรโมทเลยค่ะใช่ก็ประมาณกรกฎาคม
คือตอนนี้รอกองมาหาที่นี่เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะถามถึง
ถามเรื่องหนุ่มๆบ้าง
ถามถึงเรื่องความรักบ้าง
หวานใจเป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
ไปถึงไหนละ
<laughs> ดีค่ะก็โอเคค่ะไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ามีความสุข
เหมือนคราวที่แล้วยังตอบไม่เคลียร์ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครอะไรยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ ยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอกตอนที่โอเคแล้วเนาะเราตอนนี้เรายังยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเราก็ยังแบบไปเรื่อยๆค่ะเอาไว้แบบเฮ้ยถ้าเกิดแบบมั่นใจหรืออะไรเงี้ยไม่บอกแน่
เออ ตาม ตามข่าวบอกว่า
ไปไปเจอไปคลิกกันที่ไหนคะ
ๆ <laughs> ไม่เจอไปที รายละเอียดเดี๋ยวค่อยบอก
แต่ตามข่าวมีในอินเทอร์เน็ตมีคนเมาส์บอกว่ายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยคุยแต่ไลน์คุยแต่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างงี้
<laughs> แอบบอก เจอค่ะเจอค่ะ
จริงหรือเปล่าคะตรงนี้
แต่ว่า ไม่จริงค่ะข่าวในเน็ตก็เชื่อไม่ได้
อ่าอ่า
<laughs> มันไม่ใช่ปากหนูนี่ใช่ไหมมันก็ต้องฟังจากปากกี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่บอกอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องข่าวดีใช่ไหมคะ
อ่า อืม อ่า
มันต้องบอกกันอยู่แล้วแต่ว่าให้มันมั่นใจก่อน
เรื่องหนังอินเดียที่มาแสดงจะถ่ายทำในไทยวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนี้ตามศูนย์การค้า และต่างจังหวัดเช่นเชียงใหม่ กาญจนบุรี หลักๆ โดยถ่ายทำกันในกรุงเทพมหานคร ใครเจอสาวไทยโกอินเตอร์คนนี้เข้าไปทักทายกันได้และให้กำลังใจด้วยนะครับ มีกระแสข่าวเกาเหลากันไม่หมดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวยาย่าที่ล่าสุดก็มีกระแสในเว็บไซต์แห่งหนึ่งชงว่าเธอเกาเหลากับสาวคิมเบอรี่รอบสอง แถมล่าสุดครับในงานซุปตาปาร์ตี้ฉลองครบรอบ สี่สิบสาม ปีของทางช่อง สาม ก็มีนางเอกรุ่นพี่อย่างชมพู่อารยาแอบถ่ายแชะรูปคู่กับณเดชน์ลงอินสตาแกรมซะด้วย
อย่าเลยค่ะ คือ คิมเป็นคนหนึ่งที่หนูถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด เป็นคนที่แบบหนูปรึกษาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่ามาแบบทำข่าวเกาเหลากันเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนที่หนูรักมากๆจริงๆ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุมาจากอะไรถึงได้พูดแบบนี้คะที่เขา
หนูว่าคนที่เขียนไม่น่าจะเป็นแฟนคลับของคนใดคนหนึ่งแน่นอน
จริงๆเราไปไหนมาไหนกับน้องเขาบ่อยไหมคะคิมอ่ะ
บ่อยบ่อยมากค่ะคือแบบ ยังไงอะคะหนูติดหนูติดเขาเหมือนกันนะคะคือไม่ได้เจอนานก็
เรามีเครียดบ้างไหมคะยาย่าแบบข่าวออกมาไม่หยุดสักทีเลยแบบเนี้ยค่ะ
มันก็ปกตินะคะหนูก็แบบเจอข่าวแบบนี้บ่อยเหมือนกัน
คิดจะแก้ข่าวนี้ด้วยวิธีอะไรดีคะยาย่าจะแก้ข่าวนี้ด้วยวิธีอะไรดี
ก็พยายามไม่ไม่คิดนะคะคือทั้งสองคนรู้ว่าอะไรเป็นยังไงก็ ละเลยค่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้ล่าสุดเลยพี่ชมพู่แอบถ่ายรูปเรากับณเดชน์แล้วก็มาลงอินสตาแกรม ดูไหมดูไหมแล้วก็แซวใต้รูป
จริงเหรอยังไม่รู้ยังไม่รู้
แล้วนึงนะคะ
เจอกันวันนี้วันนี้นะ
แต่วันนี้ เรา พอคนเห็นแล้วคิดว่าเอ๊ะคู่นี้มีอะไรแน่ๆ
อ๋อพี่เขากำลังแกล้งหนูอยู่
อ่า พี่ชมพู่เขาเขียนใต้ภาพเหมือนเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมาโชว์ลีลาเต้นในจังหวะวอล์กสุดแสนจะ
ยังไงคะยังไง
เอ่อแต่งหน้าค่ะที่ในที่เดียวกันนะคะ ถ้าหนูไม่คุยกับพี่เขาหนูก็ไม่มีคนคุยด้วยแล้ว
เขาแกล้งเราคนเดียวหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะใครก็ได้ที่อยู่ในห้องนั้นโดนแกล้งหมด
เจ้าชาย
มันเหมือนเป็นการว่าชมพู่ออกมา
ท่ามกลางแสงแดดอันสดใสในฤดู
confirm ความสัมพันธ์เลย
ไม
ร้อนก่ลางสนามของพระราชวัง
ไม่ไม่ไม่ก็ สนิทอะเนาะหนูสนิทกับพี่ณเดชน์พอสมควรเพราะว่าทำงานด้วยกันบ่อย
ทำไม
มันก็ต้องมีอะคุยกันบ้างอะไรบ้าง
ถ้าจะมาเต้นกันกลางสนาม
เขินไหมคะ
หนูว่าหนูไม่ค่อยเขินแล้วนะคะแรกๆอะเขินแต่ตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว
ของพระราชวังแบบนั้น เข้าไปสู่ในพระราชวังกันดีกว่า
สาวญาญ่าบอกเลยครับว่าอย่าให้เกาเหลากับใครเลย แค่ทำงานก็ยุ่งและเหนื่อยแล้ว ขออยู่แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ขอขัดจังหวะกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราค่อยมาลุยกันต่อนะครับ ยังมีข่าวเด็ดๆในวงการบันเทิงรอทุกคนอยู่อีกเพียบครับ ติดตามครับ